เจ้าของก็ได้นะคะสิทธิ์ที่จะเสนอคนอื่นก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะยกมือเลือกท่านใดเป็นกรรมการชุมชนนะคะท่านสิบแปดปีนะท่านสัญชาติไทยออกเสียงเสนอชื่อท่านอื่นได้ท่านไหนอยากจะเสนอตนเองนะคะว่าเป็นผู้มีสิทธิ์นะคะเป็นผู้เหมาะสม
ก็เลยจะหายไปหกคนแต่แต่ว่าที่หายไปกับว่าเป็นหยังนะครับ เพราะว่ามันยังมี กรรมการเสริมของเฮาก็คือแบบขอบคุณท่านกรรมการที่ว่าเสียสละเวลาเพื่อมาซอยชุมชนเฮาบ้านเฮาสำหรับส่วนของสจ
ใจอาสามาพอแห้งแล้วครับผมขอเสียงรับรองหน่อยครับ มา
ขอร่วมเป็นกรรมการด้วยครับ
นะคะตาเกนะคะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทั้งเก้าท่านด้านหน้าเลยค่ะมายืนพบปะพี่น้องโชว์ตัวชื่อนะคะถูกเสนอชื่อทั้งเก้าท่านนะคะขอนะคะอนุญาตนะคะท่านใดเห็นด้วยยินดีนะคะยกมือรับรองทั้งเก้าท่านนี้ด้วยค่ะ อ่า ท่านสองมือเลยนะคะคุณพี่นะคะเอ
การเลือกตั้งกันเลือกกันนะครับก็ก็มีส่วนร่วมมากๆมีแค่ที่ผ่านมามีแค่สองชุมชนเองมั้งที่มีการเลือกกันสองสามชุมชนนะครับนอกนั้นก็เก้าท่านก็อันนี้แสดงถึงความเรียกว่ามีส่วนร่วมของชุมชนในเขตเทศบาลจริงๆนะ
อ่าค่ะ
เอ่อไม่
หนึ่งสองสามครับผม หนึ่งสองสามครับ
ตอนนั้นยัง